ถ้าพูดถึงครับวง girl group ที่มาแรงที่สุดและเป็นขวัญใจชาวไทยมากที่สุดวงหนึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่า BLACKPINK ต้องอยู่ในโผของคุณแน่นอน ซึ่ง BLACKPINK เนี่ยโอ้โห BLACKPINK in your area นี่เป็นไงผมก็ชอบ ผมก็เป็น Blink คนหนึ่งผมชอบมากๆนะฮะสำหรับวงนี้ และตอนนี้ครับก็มีสมาชิกหนึ่งคนนะครับที่ไปเป็น mentor ให้กับรายการของจีนกับรายการที่มีชื่อว่า Youth With You ผมจะถามว่าสมาชิกคนใดใน BLACKPINK ครับได้ไปเป็น mentor ใน Youth With You รายการจากจีนนั่นเองครับ ผมมี choice ให้แน่นอนว่าก็ต้องเป็น สี่ สมาชิกแหละลิซ่า เจนนี่ จีซู หรือโรเซ่ครับ เดาเลย หนึ่ง สอง สามปรัมปั๊มปั๊ม อีเออซานอันนี้คือภาษาจีนนี่อานะทูเซนี่ภาษาเกาหลีหนึ่ง สอง สามนี่ภาษาไทย one two three ภาษาอังกฤษพูดทำไมมาถ้าพร้อมแล้วครับ เรามาเข้าพร้อมกันเลย สาม สอง หนึ่งคำตอบของคุณคือ สำหรับครับผมสมาชิกนะครับหรือว่า member นะครับจากวง BLACKPINK ครับที่ได้นะครับไปเป็น mentor ในรายการ Youth With You ครับรายการจากประเทศจีน เขาคนนั้นคือ ลิซ่าแบล็กพิงค์โอ้โห คนไทยเพียงหนึ่งเดียวของเรานะฮะที่เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นที่รักของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ถามว่ารายการนี้เป็นยังไง แล้วก็ทำไมถึงได้ไปร่วมรายการเดี๋ยวเรามารอดูกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย หากพูดถึงสมาชิกแบล็กพิงค์ครับที่ครองใจชาวไทยและทั่วโลกก็คงหนีไม่พ้นลิซ่าที่นอกเหนือจากความสามารถทั้งร้องทั้งเต้นจนได้รับโอกาสให้เป็น mentor ในการเต้น ในรายการเฟ้นหาไอดอลจีนที่ใช้ชื่อว่า Youth with You รายการ Variety Style Survival Game จากผู้เข้าแข่งขัน หนึ่งร้อยเก้า คน จะมีแค่ เก้า คนเท่านั้นที่จะได้เข้าร่วมวงผ่านการโหวตของท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ เพื่อหาผู้ชนะมาเดบิวต์เป็นศิลปินในประเทศจีนนั่นเองหากใครได้ติดตามรายการนี้ครับก็จะได้เห็นลิซ่านะครับได้ให้คำแนะนำผู้เข้าแข่งขันในรายการด้วยภาษาอังกฤษและไทย โดยเธอให้คำแนะนำผู้เข้าแข่งขันที่เต้นพลาดแบบตรงไปตรงมา พร้อมทั้งยังพยายามทำให้ทุกคนดึงศักยภาพที่มีออกมา ซึ่งลิซ่านะครับได้เผยในการสัมภาษณ์ของเธอว่าประสบการณ์เป็นเด็กฝึกกว่า ห้า ปี ซึ่งระหว่างนั้นครับเธอจะเช็ครายการเต้นตัวเองตลอดเวลา และไม่อยากให้ทุกคนซ้อมแบบผ่านๆ ซึ่งในช่วงที่สัมภาษณ์กับทางทีมงานลิซ่าก็เผยว่าเธอมักจะซ้อมเต้นนะครับเวลาเที่ยงวันจนถึงประมาณตีสามตีสี่เลย ซึ่งถือว่าเป็นการซ้อมที่หนักและเอาเรื่องมากๆ มันยากมากแต่คุ้มที่จะทำเธอเลยเห็นว่าคำแนะนำกับผู้เข้าแข่งขันประมาณว่าพวกคุณต้องซ้อมเยอะกว่านี้ ถ้าเขานอนเขาหลับเขาพักอยู่ คุณต้องห้ามพักห้ามหลับเลยค่ะสำหรับลิซ่าแบล็คพิงค์ครับหลายคนน่าจะทราบกันดีว่าเป็นเด็กไทยคนแรกที่สามารถเข้าไปเดบิวต์เป็นศิลปินของค่าย วาย จี ในจนถึงตอนนี้นอกจากพรสวรรค์ทางด้านการเต้นที่โดดเด่นอย่างที่ใครๆก็ทราบดีแล้ว จนบรรดาครูฝึกชมว่าเต้นได้ดีกว่าตัวเองซะอีก นอกเหนือจากนี้ครับยังเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบที่เธอเป็นนางแบบให้กับแบรนด์เสื้อผ้าตั้งแต่ ยังเป็นเด็กฝึกหัดพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางและสินค้าต่างๆ ถ่ายแบบให้กับนิตยสารและร่วมงานกับดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลก พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว และถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ร้องเพลงให้ได้ฟังชัดๆบ่อยๆ เพราะว่าเธออยู่ตำแหน่งแรปเปอร์และแดนเซอร์ประจำวง แต่ว่าเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในศิลปินคุณภาพ ที่ผมพูดได้เลยว่าคนไทยทั้งประเทศภูมิใจในตัวเธอมากครับ